กลับมาอีกครั้งใน part สุดท้ายของเรื่องไฟฟ้าสถิตครับ และขอบอกเลยว่า part สุดท้ายร้ายที่สุด จับมือผมเอาไว้ให้มั่นครับ และเรามาปิด job เรื่องไฟฟ้าสถิตกันเลยดีกว่า I know physics a little ตอนที่ สิบหก ไฟฟ้าสถิต part ที่ หก part สุดท้ายสักที ตัวเก็บประจุ หากจะพูดถึงตัวเก็บประจุเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งครับ มีหน้าที่ในการเก็บประจุไฟฟ้าโดยอาศัยหลักการของตัวนำคู่ขนานครับ ถ้าเรานำแผ่นตัวนำมาวางขนานกันโดยไม่ให้สัมผัสกัน และให้ประจุที่แตกต่างกันในแผ่นตัวนำคู่ขนาน ผลที่ตามมาก็คือแผ่นตัวนำฝั่งหนึ่งจะมีแต่ประจุบวก และแผ่นตัวนำอีกฝั่งหนึ่งจะมีแต่ประจุลบ ซึ่งจะเกิดเป็นสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอระหว่างแผ่นตัวนำทั้งสองครับทำให้ประจุต่างชนิดกันที่อยู่ระหว่างแผ่นตัวนำเกิดการดึงดูดซึ่งกันและกันครับ เพียงเท่านี้ประจุก็ถูกกักเก็บอยู่ในตัวเก็บประจุแล้วครับ ดังนั้นสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าของตัวเก็บประจุเนี่ยจึงมีลักษณะเป็นแผ่นตัวนำคู่ขนานกันครับ และการจะนำตัวเก็บประจุไปใช้งาน ก็ต้องนำตัวเก็บประจุไปต่อกับวงจรไฟฟ้าครับ ซึ่งจะทำให้ตัวเก็บประจุเกิดการคลายประจุออกมาครับ ดังนั้นการที่ประจุจะเคลื่อนที่ได้เนี่ยระหว่างแผ่นตัวนำไฟฟ้าจะต้องมีความต่างศักย์ไฟฟ้าครับ ซึ่งเกิดจากการเก็บสะสมประจุในแผ่นตัวนำฝั่งนั้นๆครับ ฝั่งแผ่นตัวนำที่มีประจุบวกเยอะ ศักย์ไฟฟ้าค่าบวกก็มีค่าเยอะ ฝั่งแผ่นตัวนำที่มีประจุลบเยอะ ศักย์ไฟฟ้าค่าลบก็มีค่าเยอะตามไปด้วยครับ ซึ่งหน้าตาของมันก็จะคล้ายๆกับแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ ที่มีทั้งฝั่งของขั้วบวกและฝั่งของขั้วลบ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ครับน้องเข้าใจแล้วว่าตัวเก็บประจุเนี่ยมีความสามารถในการกักเก็บประจุไฟฟ้า ดังนั้นสมการที่ใช้ในการอธิบายความสามารถในการเก็บประจุไฟฟ้าก็คือ C เท่ากับ Q ส่วน V ครับ โดยค่า C คือค่าความจุไฟฟ้าของตัวเก็บประจุตัวนั้นๆครับ โดยมีหน่วยเป็นฟารัดหรือว่าคูลอมต่อโวลต์ โดยที่ค่าความจุไฟฟ้ายิ่งมีค่าเยอะ แปลว่าตัวเก็บประจุตัวนี้สามารถเก็บประจุไฟฟ้าได้เยอะครับ และในทางกลับกันถ้าค่าความจุไฟฟ้ามีค่าน้อย แปลว่าตัวเก็บประจุตัวนี้สามารถเก็บประจุได้น้อยครับ แต่คำถามที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ตัวเก็บประจุสามารถเก็บประจุได้มากหรือน้อย เราจะมาลองวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพของตัวเก็บประจุกันครับ อันดับแรกคือเจ้าแผ่นตัวนำคู่ขนาน ยิ่งถ้าแผ่นตัวนำคู่ขนานมีขนาดใหญ่ แปลว่าแผ่นตัวนำสามารถเก็บประจุไฟฟ้าได้เยอะครับ ปัจจัยที่สองคือระยะห่างระหว่างแผ่นตัวนำคู่ขนาน ถ้าระยะห่างระหว่างแผ่นตัวนำคู่ขนานอยู่ใกล้กันมากๆเนี่ย แปลว่าความเข้มของสนามไฟฟ้าจะยิ่งเยอะครับ ทำให้แรงดึงดูดระหว่างประจุบวกและประจุลบมีค่ามากขึ้น ส่งผลให้ประจุไฟฟ้าถูกดึงดูดมาอยู่ที่แผ่นตัวนำมากขึ้นครับ และในทางกลับกันถ้าเกิดระยะห่างระหว่างแผ่นตัวนำมีค่ามาก ความเข้มสนามไฟฟ้าก็มีค่าน้อยลง แรงดึงดูดระหว่างประจุก็มีค่าน้อยลงตามไปด้วย ทำให้มีโอกาสที่ประจุไฟฟ้าจะไม่ถูกดึงดูดไว้ที่แผ่นตัวนำครับ และปัจจัยสุดท้ายคือฉนวนที่คั่นกลางระหว่างแผ่นตัวนำไฟฟ้าครับ เพราะถ้าเกิดสิ่งที่คั่นกลางระหว่างแผ่นตัวนำไม่ใช่ฉนวนเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ประจุไฟฟ้าที่อยู่ในแผ่นตัวนำแต่ละแผ่นกระโดดเข้าหากันครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นฉนวนมากเกินไปเนี่ย มันก็จะลดอิทธิพลของสนามไฟฟ้ามากเกินไปครับ ทำให้ความเข้มสนามไฟฟ้ามีค่าน้อยลง และการดึงดูดระหว่างประจุก็จะมีค่าน้อยลงตามไปด้วย ส่งผลให้ค่าความจุไฟฟ้ามีค่าน้อยลงตามไปด้วยครับ ดังนั้นจากสามปัจจัยที่กล่าวมาครับจะทำให้สมการความจุไฟฟ้ามีอีกหนึ่งสมการคือ C เท่ากับ epsilon A ส่วน D ครับโดยที่ epsilon คือค่าสภาพยอมของฉนวนตัวกลางระหว่างแผ่นตัวนำครับถ้าเราเลือกใช้ฉนวนคั่นกลางระหว่างแผ่นตัวนำที่มีค่าสภาพยอมเยอะแปลว่าฉนวนตัวนี้ยินยอมให้มีอำนาจทางไฟฟ้าหรือว่าสนามไฟฟ้าผ่านตัวมันได้เยอะครับส่วนค่า A คือขนาดของแผ่นตัวนำและค่า D คือระยะห่างระหว่างแผ่นตัวนำครับซึ่งสมการตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เห็นในระดับม.ปลายครับแต่การเรียนรู้ไว้ก่อนเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจหน้าตาของตัวเก็บประจุมากยิ่งขึ้นครับ ทีนี้การที่ตัวเก็บประจุมันสามารถเก็บประจุจำนวนมากอยู่ในแผ่นตัวนำได้เนี่ยแปลว่าตัวเก็บประจุมีพลังงานศักย์ไฟฟ้าที่สะสมอยู่ภายในครับซึ่งสมการพลังงานภายในตัวเก็บประจุจะมีค่าเท่ากับ U เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คิว วี ครับและถ้าเกิดเรานำสมการความจุไฟฟ้า C เท่ากับ Q ส่วน V มาปรับเปลี่ยนไปมาเล่นในสมการนี้ด้วยเนี่ยจะทำให้สมการพลังงานภายในตัวเก็บประจุกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง ซี วี ยกกำลังสองและเศษหนึ่งส่วนสอง Q ยกกำลังสองส่วน C ครับลองปรับเปลี่ยนกันไปมาดูนะครับ เรื่องสุดท้ายของเรื่องตัวเก็บประจุครับคำถามที่น่าสนใจคือลักษณะของตัวเก็บประจุเนี่ยจะต้องเป็นแผ่นตัวนำคู่ขนานอย่างเดียวหรือเปล่าก็ไม่จำเป็นครับขอแค่เป็นตัวนำไฟฟ้าที่มีฉนวนคั่นตรงกลางไม่ให้ประจุหลุดลอยไปไหนซะหน่อยก็สามารถกลายเป็นตัวเก็บประจุได้เช่นกันครับซึ่งในการเรียนระดับม.ปลายเนี่ยก็จะกลายเป็นตัวนำทรงกลมครับซึ่งประจุไฟฟ้าจะถูกกักเก็บไว้ที่ผิวของตัวนำทรงกลมครับโดยจากความรู้เรื่องศักย์ไฟฟ้าศักย์ไฟฟ้าที่ผิวของตัวนำทรงกลมและด้านในของตัวนำทรงกลมเนี่ยจะมีค่าเท่ากันทั้งหมดใช่ไหมครับดังนั้นจากสมการความจุไฟฟ้า C เท่ากับ Q ส่วน V เราจะแทนค่า V ด้วยสมการศักย์ไฟฟ้า เค คิว ส่วน R ครับทำให้สมการความจุไฟฟ้าของตัวนำทรงกลมกลายเป็น C เท่ากับ R ส่วน K ครับหรือจะพูดง่ายๆก็คือยิ่งรัศมีของตัวนำทรงกลมมีค่าเยอะแปลว่าพื้นผิวของตัวนำทรงกลมยิ่งมีค่าเยอะความสามารถในการเก็บประจุก็จะมีค่าเยอะตามไปด้วยครับ เรื่องทั้งหมดที่ควรรู้เกี่ยวกับตัวเก็บประจุในบทเรื่องไฟฟ้าสถิตก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับดังนั้นเราไปทำโจทย์กันดีกว่าครับ ข้อแรกครับตัวเก็บประจุมีความจุ สิบ ไมโครฟารัดโดยที่ปลายทั้งสองข้างต่อกับความต่างศักย์ สี่พัน โวลต์จงคำนวณหาประจุไฟฟ้าที่เก็บไว้และพลังงานสะสมในตัวเก็บประจุครับ ข้อนี้ไม่มีอะไรต้องกังวลครับแค่แทนค่าลงในสมการก็ได้คำตอบทันทีเลยครับโดยเราสามารถหาประจุไฟฟ้าจากสมการ C เท่ากับ Q ส่วน V ได้ครับโดยที่ค่าความจุหรือตัว C มีค่าเท่ากับ สิบ ไมโครฟารัดส่วนความต่างศักย์ไฟฟ้าเท่ากับ สี่พัน โวลต์เมื่อแทนค่าแล้วจะได้ประจุมีค่าเท่ากับ สี่คูณสิบ ยกกำลังลบสอง คูลอมป์ส่วนพลังงานสะสมภายในเราจะได้จากสมการ U เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คิว วี ครับแทนค่าลงในสมการจะได้พลังงานสะสมภายในตัวเก็บประจุมีค่าเท่ากับ แปดสิบ จูลครับ ข้อต่อมาครับตัวเก็บประจุแผ่นคู่ขนานมีขนาดเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ไมโครฟารัดเมื่อนำไปต่อกับความต่างศักย์ แปดร้อย โวลต์จะสามารถเก็บประจุได้สูงสุดเท่าไหร่และถ้าต้องการนำตัวเก็บประจุตัวนี้ไปเก็บประจุขนาด หก ไมโครคูลอมป์จะต้องนำไปต่อกับความต่างศักย์เท่าไหร่ครับ อันดับแรกครับจากสมการ C เท่ากับ Q ส่วน V ถ้าเกิดนำตัวเก็บประจุนี้ไปต่อกับแรงดันไฟฟ้า แปดร้อย โวลต์ จะทำให้ตัวเก็บประจุตัวนี้สามารถเก็บประจุได้สูงสุด ยี่สิบสี่ ไมโครคูลอมป์ครับแต่ถ้าเกิดโจทย์ต้องการให้เก็บประจุเพียงแค่ หก ไมโครคูลอมป์เนี่ยเราก็แค่คำนวณย้อนกลับจากสมการ C เท่ากับ Q ส่วน V เช่นกันครับ โดยที่ค่า C หรือค่าความจุยังมีค่าเท่าเดิมคือ ศูนย์จุดศูนย์สาม ไมโครฟารัดแต่เปลี่ยนประจุเป็น หก ไมโครคูลอมป์เมื่อแก้สมการแล้วจะได้ความต่างศักย์ที่ทำให้สามารถเก็บประจุได้ หก ไมโครคูลอมป์มีค่าเท่ากับ สองร้อย โวลต์ครับ ข้อต่อมาครับโลหะทรงกลมรัศมี สิบ เซนติเมตรมีความจุไฟฟ้าเท่าไหร่ในหน่วยพิโคฟารัดครับ ข้อนี้เป็นตัวนำทรงกลมครับและค่าความจุไฟฟ้าของตัวนำทรงกลมมีสมการคือ C เท่ากับ R ส่วน K เมื่อแทนค่าลงในสมการแล้วจะได้ความจุมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบ ครับแต่โจทย์อยากได้หน่วยพิโคซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบสิบสอง ดังนั้นขยับทศนิยมสักสองตำแหน่งครับจะได้คำตอบมีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบสอง ฟารัดหรือว่า สิบเอ็ด พิโคฟารัดครับ สามข้อก่อนหน้านี้อาจจะ warm up แต่ข้อต่อไปนี้เป็นของจริงแล้วนะครับแผ่นโลหะขนานวางอยู่ห่างกัน สิบ เซนติเมตร ใช้ทำเป็นตัวเก็บประจุที่มีค่าความจุ เก้าสิบ พิโคฟารัด ถ้าสนามไฟฟ้าระหว่างแผ่นตัวนำคู่ขนานมีขนาด สามร้อย นิวตันต่อคูลอมป์ จงหาว่าตัวเก็บประจุนี้มีประจุกี่คูลอมป์ อันดับแรกน้องต้องหาสมการที่มีความเชื่อมโยงระหว่างสนามไฟฟ้าและตัวเก็บประจุให้ได้ก่อนครับ สมการตัวเก็บประจุของเราก็คือ C เท่ากับ Q ส่วน V โดยที่เรากำลังหาค่า Q ครับ แต่เราไม่รู้ค่า V หรือว่าความต่างศักย์ แต่เรามีสมการที่เกี่ยวข้องกับสนามไฟฟ้าและความต่างศักย์ในแผ่นตัวนำคู่ขนานครับ คือ V เท่ากับ อี ดี ดังนั้นให้เราแทนค่า V ด้วย อี ดี และแทนค่าทั้งหมดลงในสมการครับ ก็จะได้คำตอบมีค่าเท่ากับ สองหมื่นเจ็ดพัน คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบสาม จัดทศนิยมให้ดูดีสักหน่อยก็จะได้คำตอบคือ สองจุดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบเก้า คูลอมป์ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องไฟฟ้าสถิตของเรา ลากยาวกันมาตั้ง หก part ไม่คนเรียนก็คนสอนก็ต้องท้อกันสักฝั่งหนึ่งแหละครับ ส่วนตัวผมนั้นได้เค้นทั้งความรู้และพลังงานทุกอย่างใส่ลงในคลิปนี้แล้ว ถ้ายังไงรบกวนน้องๆ ฝากนำไปสานต่อให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับ อย่างน้อยเอาไว้ฟังก่อนนอนจนเผลอหลับไปเลยผมก็ยังดีใจเลยครับ ถ้ายังไงวันนี้ช่อง I Know Physics a Little ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ